สวัสดีครับคุณผู้ชม สบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้เรามาดูกันต่อว่าความร้อนจากแสงแดดนั้นส่งผลอย่างไรต่อรถยนต์ แม้รถทุกคันจะได้รับการพัฒนาและประกอบด้วยวัสดุที่มีคุณภาพ แต่หากถูกแดดแผดเผาอยู่ต่อเนื่องยาวนาน ซีลยางต่างๆ เช่นที่บานประตู ขอบกระจก ใบยางปัดน้ำฝนจะแข็งกระด้าง ขาดความยืดหยุ่นเร็วขึ้น โคมไฟอาจจะขุ่นมัวไม่ใส สีของรถแม้จะมีคุณภาพเพียงใดก็จะซีดลง หากรถของท่านโดนแดดซีกเดียวก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับเราควรปกป้องหรือแก้ไขอย่างไรได้บ้าง โคมไฟหน้ารถนั้นสามารถขัดให้ใสได้ครับ ถ้าจะให้ดีและเร็วก็ให้ช่างขัดครับ สำหรับสีควรหมั่นเคลือบสีเพื่อรักษาความสดใสและป้องกันแสงแดด ที่สำคัญควรหาผ้าคลุมรถที่มีคุณภาพดีกัน ยู วี ได้ และไม่ละลายติดรถเป็นรอยด่าง หากต้องจอดประจำควรหาเต็นท์คลุมรถแบบพับเก็บได้มาไว้กลาง แต่ต้องยึดให้ดีนะครับ จะได้ไม่อันตรายเวลาที่ลมแรง สวัสดีครับ